สวัสดีครับนะสวัสดี FC Tong Biotec ครับนะวันนี้ผมอยู่กับนะครับนะ วัวหนุ่มดาวรุ่งนะครับนะพุ่งแรงนะและก็ที่สำคัญนะเพิ่งคว้าแกรนด์แชมป์ นะครับนะ มาสดๆร้อนๆเลยเมื่อวานนี้เองนะแกรนด์แชมป์ประเทศไทยครับตัวล่าสุดเลยนะครับนะตอนนี้ที่งานสามโก้เมื่อวานนะครับนะ นี่ก็คือนะครับนะเจ้าห้างทองครับนะของ นะฮะสำราญฟาร์มนะครับนะ ตัวนี้บาโบสสุดคลาสสิกครับนะ นี่คือเจ้าห้างทองครับนะ ดูครับนะความหล่อเหลาเอาการครับนะฮะ เพิ่งคว้าแกรนด์แชมป์มาสดๆร้อนๆเลยนะครับนะสวัสดีครับพี่สำราญครับนะฮะมาเรียบร้อยนะครับนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับนะครับเจ้าห้างทองครับดีกรีแกรนด์แชมป์นะประเทศไทยตัวล่าสุดเลยนะครับนะ นี่เลยนะครับนะกระบาลนี่กลมมนเลยนะครับนะ สวัสดีครับคุณแม่ครับ
สวัสดีค่ะ
นะฮะยินดีด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
นะฮะเห็นในคลิปก็ดีใจกันสุดยอดเลยจ้าโตเนี่ยเต้นเกิดนั่นเลยเพราะแต่ว่าได้แล้ว
โอ้ดีใจแบบ ทีมไม่ทีมเสียกหัว
ทีมไม่ทีมเสียกทีมมันบวกแค่โต
ทีม หัวทีมกูย่างพ่อแม่ก็สิเป็นล้มพ่อแม่โอ้ย
ดีครับ
บ่เคยเนาะ
ครับ
เขาเกิ่งมาเล่นงัวครั้งแรกแล้วก็ไปจังซั่นมันก็
ครับ
ประสบความสำเร็จเขาก็
โอ้แกรนด์แชมป์นี่คือ
ดีใจเนาะ
นะครับนะรางวัลที่สุดของในงานวันนั้นแล้วนะครับนะครับนะฮะ
จ้า ก็เลยโอ้
แล้วก็คือนะครับนะ
ดีใจค่ะดีใจ
แกรนด์แชมป์นี่คือนะครับไม่เป็นเพศผู้เพศเมียนะครับ ก็คือ เอาตัวแชมป์นะของแต่ละรุ่นนะครับนะฮะของแต่ละรุ่นนะครับนะฮะ มานะชิงแกรนด์แชมป์แล้วก็เมื่อวานนี้นะครับนะรางวัลนะครับนะอันทรงเกียรตินะครับนะฮะรางวัลนะครับอันทรงคุณค่าก็เป็นของห้างทองนะครับนะฮะห้างทองเจ้าห้างทองสำราญฟาร์มนะได้รางวัลแกรนด์แชมป์นะครับนะฮะที่งานหนองบัวโคกครับนะฮะแล้วก็พ่อของเขานะฮะทองแท้ก็ได้แกรนด์แชมป์ที่งานหนองบัวโคกนะ
เหรอ
ครับใช่
โอ้
นะฮะ
พ่อกับลูก
นะ พ่อกับลูกนี่ได้แกรนด์แชมป์อยู่สนามเดียวกันเลยนะครับนะ
ไอ
เมื่อปีก่อนนู้นนะครับนะที่งานสามโก้ตอนนั้นพ่อเขาก็อายุก็ไล่ราวประมาณนี้แหละอายุประมาณนี้แหละนะครับนะ
พูดได้ก็ นายกวิชาญบอกยินดีด้วยครับกั บไอคนเกาหลีเขาบอก
สวัสดีครับสวัสดีครับนะฮะ
แชร์
สวัสดีครับก็อยู่กับ แกรนด์แชมป์ตัวล่าสุดนะครับนะสดๆร้อนๆเลยนะครับนะแกรนด์แชมป์งานสามโก้เจ้าห้างทองนะครับ สวัสดีครับพี่ตุ๊นีรชนครับนะ
เออนะนะอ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 ะ
เพิ่งมาจากฟาร์มดาบกบแล้วก็ฟาร์มของเสียเบลนะครับนะ
เบิ้งลูกเบิ้ง ยืนดีๆเบิ้ง
เลี้ยงดีมากใช่ครับพี่ตู้ครับนะ
ยืนดีๆค่ะ ยืนดีๆลูก
แม่ลำดวนเล่าเลี้ยงดีตัวนะครับนะ คัดถูถูบัดมือรถนะครับ
มื้อนี้มาเมื่อยค่ะว่าท่านได้กินอาหารอยู่ค่ะ
เอาทีครับมาฮอดตอนไหนแม่เมื่อวานนี่
ตี 2ไหมค่ะ
เมื่อคืนเนี่ยนะ
แมนค่ะมาหอดตี
มาตี 2
2เอาฝากไว้น้ำขุมทรัพย์เลยว่าเอามาบ้านเลย
บ่มาบ้านเลย
แมนเพิ่งไปเอาเมื่อเช้านี่จ้า
ยังเมื่อเช้ายังจูงมา
ไปจูงเอาเมื่อเช้านี่
ครับแต่ก็ดีใจแทนนะตื้นใจแล้วก็ตื้นตันใจแล้วก็ดีใจแทนนะครับนะถือว่าเข้าไปไกลเนาะ
จ้า จ้าขอบคุณค่ะ แมนไกลครับ
นะแล้วก็เราก็ได้รางวัลที
เมื่อยด้วยโน้
่ นะครับนะรางวัลที่สูงสุดเลยนะครับนะฮะ
สุดยอดฮ้อนพร้อม แมนแต่ก็ดีใจกับคนก็หลายค่ะ
โอ้หลายครับงานสามโกหลายทุกปีครับ
คนหลายแล้วคนก็ไป ชมดีอยู่
สวัสดีครับเสี่ยต้นครับผมนะครับนะสวัสดีทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สดของต้องไบโอเทคนะครับนะวันนี้ผมพา FC นะครับนะอยู่กับนะเจ้าห้างทองแกรนด์แชมป์ตัวล่าสุดนะแกรนด์แชมป์ที่งานหนองบัวโคก ที่งานสามโก้นะครับอ่างทองเมื่อวานนี้นะครับนะ ดูครับนะลำตัวยาวนะครับนะฮะ เพิ่งมาถึงคอกเมื่อเช้านี้นะครับนะเพราะว่าเมื่อวานนี้เดินทางมาถึงก็ตอนตี 2ครับมาถึงที่มหาสารคามก็อยู่กับ
ตี 2ค่ะ ฝากไว้กับขุมทรัพย์
นะฝากไว้กับยุไซกันแม่ขุมทรัพย์
ขุมทรัพย์จ้ะ
เด้
แมนไปกับขุมทรัพย์ฝากไว้กับขุมทรัพย์จ้ะ
ครับ นะดูครับนะกระทู้ขาตรงเลยนะครับนะกับบานนี่กลมมนเลยนะครับนะฮะ นี่คือลูกชายทองแท้ 5G ครับนะทองแท้ก็ได้แกรนด์แชมป์ที่งานสามโก้นะครับเมื่อปีก่อนโน้นนะครับนะ
โอ้พอกับลูกได้อยู่หม่องเดียวกัน
แม่นครับนะ ได้ที่เดียวกันครับนะดูตูดครับนะตอนนี้ความสมบูรณ์มาเต็มครับนะ แต่ว่าแสงนี่ต้องขออภัยครับเพราะว่าตอนนี้เวลาก็ 6:30แล้วนะครับนะ 6:30ละ นะวันนี้ก็เดินทางไปหลายที่ครับนะ <laughs> อยู่คอกบ่กล้าเอาออกแล้วครับความรอบ่ถึงโอ้ยเบาไปเนาะ
ลุกมาพี่มาเดี๋ยวหมองมาหมองแก่งๆเลยแล้ว
นะครับนะ เอา
มาพี่
เข้านู่นเลยก็ได้ครับนะ
มาหมองแก่งๆแล้ว
อย่าเข้าข้อแล้วครับนะฮะสำหรับเจ้าห่างท้องนะครับนะ
บอกมาหมองแก่งๆก็ได้ พี่เมียว พี่เมียวเอาหยามาใส่ล้างไหมลูก
สวัสดีครับนะฮะสวัสดีครับเสี่ยอ้วนครับผมนะครับนะอันนี้อยู่กับแกนแชมป์ตัวล่าสุดของประเทศไทยครับนะฮะแกนแชมป์ตัวล่าสุดนะครับนะฮะ
เออมาหมองไฟไปก็ได้
ที่งาน สามโก้อ่างทองนะครับนะฮะ
ห่างท้องอ่ะ
นี่คือเจ้าห้างทองแม่เลี้ยงดีจัดครับพี่ว่ากันเสี่ยตีมาแล้วครับนะฮะ
ห่างท้อง เสียตีเมื่อวานเป็นไงถามข่าวสิ
เสี่ยตีอุดมทรัพย์นะครับนะ ปากช่องนะครับนะ
มาพี่ลูกเอ้ยเร็ว ห่างท้องอะไรลูก
นะคุณแม่ฝากนะครับนะถามข่าวแล้วก็ฝากความห่วงใยไปถึงเสี่ยตีด้วยนะครับนะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับนะ หายดีหรือยังนะครับ
อ่ะ
นะสวัสดีครับพี
เอาไหม่
หนุ่มเมษาครับนะ
หนู
ก็
เอาไหม
นะวันนี้ก็ได้เจอกันอยู่ครับกับพี่หนุ่มเมษานะครับนะ ลำตัวยาวนะตอนนี้นะครับเนี่ย เริ่มเต็มหนุ่มแล้วจักเดือนแล้วครับแม่ตอนนี้
22ค่ะ
22 เดือน
จ้ะ
กระบาลกลมมนเลยนะฮะตะนอกนะฮะตะนอกกำลังสวยครับนะตะนอกนี้สวยมากครับนะฮะ เป็นวงหัวจันทร์เลยวันนี้นะครับนะ อยู่ในตะนอกในตำแหน่งที่เหมาะสมเลยนะตำแหน่งขาหน้าทั้งสองข้างนะครับ นะดูกระบาลกลมมนเลยนะครับสำหรับเจ้า ห้างทองครับนะ ใบเยอะมากครับนะใบเยอะมากครับ แม่รีดตอนไหนครับน้ำเชื่อนี่ มีแผนไหม
กะ
กะยังครับ
อีก ก็ต้องถามผู้
อ๋อ
จัดการ
ผู้จัดการนะฮะพี่สำราญ
อันนี้ผู้ซอยค่ะผู้ซอยค่ะ
นะ ฮะพี่สำราญนี้นะครับนะคุณแม่ฝากนะแล้วแต่ผู้จัดการนะฮะผู้จัดการอยู่ต่างประเทศบอก
จ้ะ
อ๋อครับนะแล้วแต่ผู้จัดการที่ต่างประเทศกันมานะครับนะฮะ แกนแชมป์สุดหล่อฮะพี่เอพีรพงศ์ครับนะเพชรอัมพวันนะครับนะใช่ครับนะ พี่เอครับนะตอนนี้อยู่กับนะสุดหล่อแกนแชมป์ตัวล่าสุดของประเทศไทยครับนะ นี่เลยนะครับนะ หล่อมากครับนะใบยาวนะครับนะแล้วก็นะครับนะใบสวยใบอ่อนใบบางครับนะ หล่อมากครับนะกระบาลกลมมนครับนะ วันนี้มาค่ำครับนะเพราะว่าไปมาหลายที่ครับนะ สวัสดีครับคุณนายครับผมสวัสดีครับพี่หมอสวัสดีคุณแม่ค่ะว่างั้นนะครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับ คุณนายนะครับนะบัวงามจากเพชรบูรณ์ครับนะ เจ้าของปังปังแล้วก็เจ้าของ
อ๋อ ไม่มาเลยวันนั้นน่ะเมื่อวาน
อ่างเปาครับนะ เมื่อวานคุณนายไม่ได้ไปหรอ
ไม่ได้ไปเลย
อ๋อไม่ได้เจอกัน
ไม่ได้เจอกัน
ครับฝากติดตามห้างทองด้วยนะครับนะ กับเสี่ยตีครับนะผมนี่ทั้งติดทั้งตามเลยครับไม่ใช่ตามคนเดียวนะติดด้วยตามด้วยครับ นะห้างทองครับสุดหล่อเมืองมหาสารคามครับนะในวัย 22 เดือนก็คว้าแกรนด์แชมป์ที่งานสามโก้ครับเรียบร้อยนะครับนะ เมื่อวานนี้นะครับ สวัสดีครับนะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ไลฟ์สดของต้องไบโอเทคนะครับนะในวันนี้พา FC นะตอนนี้ชั่วโมงนี้นะฮอตสุดก็นี่เลยนะครับนะแกรนด์แชมป์ประเทศไทยตัวล่าสุดที่งานสามโก้อ่างทองเมื่อวานครับนะ เจ้า ห้างทองครับนะลูกชายตัวเก่งของทองแท้ 5G นะครับนะตัวนี้นะครับกับแม่ใบเตยครับลูกสาวสถานภพครับ นะก็เรียกได้ว่านะครับนะเหมาะสมนะครับนะสำหรับตัวนี้นะครับนะสมศักดิ์ศรีแกรนด์แชมป์เลยนะความหล่อเหลาเอาการนี้ต้องยกเครดิตให้พันธุกรรมต้องยกเครดิตให้คุณแม่ลำดวนผู้เลี้ยงเลยครับนะเลี้ยงได้ดีมากครับนะเลี้ยงได้ดีมากครับนะพัฒนาการมาดีมากครับนะ
เบิ้งลูกเบิ้ง เนี่ยกินเนี่ย
คุณแม่นี้เลี้ยงนะครับนะส่วนนะผู้จัดการตัวจริงเสียงจริงอยู่ต่างประเทศครับ นะพี่สำราญนะครับนะดูครับนะยืนนี่ตรงเป๊ะเลยนะครับตอนนี้นะครับนะใบยาวใบสวยแกนใบ ยาวมากครับนะทรงหูพิมพ์นิยมโคนกำกลางบานปลายก้อยครับนะกระบาลกลมมนครับนะกระบาลกลมมนใบยาวมากครับนะ ตะนอกตั้งตรงลำตัวยาวนะฮะกระทู้ขาแข็งแรงนะครับนะผู้หาง ดำสนิทนะครับนะโคนหางใหญ่ผู้หางยาวครับนะ วันนี้หางยาวลากพื้นเลยนะครับนะ กระบาลนี่กลมมนเลยนะครับนะ ติดทุนราคาคุณแม่เหมือนกัน
เสื้อสวยอยู่แต่มีน้อยค่ะลูกสาว
ตีบอกนะ
ทำให้ 10 กว่าตัว
ตีบอกนะให้ขอเสื้อคุณแม่ต้องได้แล้วนะครับเหมือนกัน
เขาบอกอยู่
สวยครับนะสอยงยุทธครับผมนะครับนะ
เหมือนแล้ว
ดูฮะกระบาลนี่กลมมนเลยนะครับนะกระบาลกลมมนนะตะนอกนี่ตั้งตรงเลยนะครับนะ ตะนอกตั้งตรงไม่ล้มไม่เอียงเลยนะครับนะตะนอกสวยมากครับนะตะนอกหรือเปี่ยวนะครับนะ น้ำเชื้อปลายปีได้แน่นอนครับพี่ต้องเหมือนกันนะเสียตีบอกแล้วนะครับนะเสียตีบอกนะฮะ
จ้ะต้องถามตีกับถามสำราญค่ะ
ครับนะก็ น่าจะได้พร้อมกันกับพาเฮงนะครับพาเฮงก็ปลายปีก็น่าจะได้แล้วนะ
จ้ะ
พาเฮงนะครับนะพาเฮงกับนะ กับห้างทองเมื่อก่อนอยู่ข้อด้วยกันนะครับแล้วก็พาเฮงก็ย้าย ไปอยู่ดีกินดีครับกับเสียตีสออุดมกับนะ
สออุดมทรัพย์
สออุดมทรัพย์นะที่ปักช่องนะครับนะ
ได้แชมป์ด้วย
เราวันนั้นวันได้แชมป์นะครับ
ค่ะได้แชมป์
เอางั้นมาชิงแกนแชมป์กันสิกันนะ
มาชิงแกนแชมป์กัน
โอ้สุดยอดสุดยอดทั้งคู่ครับนะคู่หูดูโอครับนะฮะ ไปไหนไปด้วยกันครับ
ไอ้พาเฮงกับทองแท้
ชิงแกน
กับ
ชิงแกนแชมป์ด้วยกันเลยทีนี้
จ้ะชิงแกนแชมป์ด้วยกัน
สวยครับนะพี่ตุ๊กโชคอนันต์ฟาร์มครับนะติดตามอยู่นะครับนะพี่ตุ๊กครับผมนะครับนะลูกชายตัวใหม่นะหล่อมากครับบัวดำทำเงินครับ ที่ธีรพงศ์นะครับนะบอกว่าสุดๆครับหล่อมากครับ
ของเสียตีได้แกนแชมป์หญิงด้วยเด้อ
นะ อ๋
แกนแชมป์ตัวเมีย
อน้องน้ำหวานใช่ไหม
เฮ้อแก้วตา
น้องอะไรนะน้องอะไรนะ น้องแก้วตาเออใช่ใช่น้องแก้วตา
จ้า ได้แกนแชมป์
ครับนะสวยมากครับน้องแก้วตานี้ผมติดตามตั้งแต่เห็นอยู่ที่งานหนองบัวโคกละ
จ้า
นะฮะ
ได้แกนแชมป์
งานหนองบัวโคกตอนนั้นอยู่กับเจ้าของเดิม
อยู่กับวาย
นะครับนะ อยู่กับ
ไอ้วาย
นะ หรอ
จ้ะลูกชายอีกคนหนึ่ง ลูกชายแม่อีกคนหนึ่ง
อ้าวเหรอ
จ้ะ
ใช่ไหม
ใช่
ตอนอยู่นอนหนองบัวโคกนะ
ใช่
เอาผมเห็นกับอยู่กับเอาพี่เหลืองใช่ไหมใช่ไหมยืนอยู่ใช่ไหม
ไม่รู้แต่เจ้าของ ชื่อวาย
หรอโอเคครับ
จ้ะ เพราะว่าใบข้าว กับบุษราคำมาจากเขา
แต่ อ๋อโอเคโอเคครับผมกระบาลกลมมนครับ
เจ้าของใบข้าว
ต้องให้แม่ครับพี่ <laughs> เสียตีบอกนะครับนะ ต้องยอมครับนะเสียตีบอกยอมฮะต้องให้ห้างทองครับนะ หล่อมากค่ะติดตามค่ะคุณนายบอกนะครับนะ
จ้าขอบคุณค่ะคุณนาย
ดูครับนะ
เสื้ออยากได้มาที่บ้านเด้อ
ต้องมาเองใช่ไหม
ต้องมาเอง
<laughs> ต้องมาทานข้าว ต้อง
ต้องมา
มาให้มาเลี้ยงข้าวก่อน
ใช่
มิตรภาพพี่น้องชาววัวครับ อยากให้มาเที่ยวบ้านนะครับ
มาเลยค่ะมาเลย
สวัสดีครับเสี่ยต้นครับผมนะครับนะตอนนี้ก็ อยู่กับนะครับนะ เจ้าห้างทองนะครับนะแกรนด์แชมป์ตัวล่าสุดนะฮะสดๆร้อนๆเมื่อวานนะครับนะความหล่อเหลาเอาการนะหลายคนบอกสมศักดิ์ศรีมากครับนะสำหรับแกรนด์แชมป์ตัวล่าสุดนะครับนะที่งานสามโก้เมื่อวานนี้นะครับนะแล้วก็ เดินทางไปไกลครับนะไปกลับนะไป
ไกลค่ะ 9 ชั่วโมง
กลับนี้
ไปถึงไปออกจากบ้าน3 โมงถึงที่นู่น6:30
ครับ <laughs> เหรอครับ
กลับมา5:30ถึงที่นี่ตี 2
นะสุดยอดสุดยอด
สุดๆค่ะสุดๆแต่ใจรัก
สุดแต่เล็กนะแต่ว่าใจรักนะฮะ
ใช่
นะใจรักแล้วก็นะครับนะ
ใจรัก
ยิ่งได้นะ
คิดถึงพวกพ้อง
คิดถึงเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับ นะครับนี่คือมิตรภาพพี่น้องชาววัวครับนะ แพ้ชนะเป็นเรื่องของเกมกีฬาครับนะคือนะสู้ไม่ได้เดี๋ยวนะเดี๋ยว
ใช่
หาตัวใหม่ไปสู้ครับนะ
ใช่ ไปเจอกันก็
ดีใจแล้วนะครับนะเรื่องของรางวัลนี่อย่าไปซีเรียสครับนะ
ดีใจ ใช่
อย่าไปซีเรียส
พอไปเจอกันก็สนุก
ใช่ครับนะเมื่อวานเจอตัวจริงหล่อมากครับพี่เสี่ยต้นปากช่องบอก หล่อจริงครับนี่คือสดๆร้อนๆนี่คือตัวจริงเสียงจริงของเจ้าห้างทองดีกรีแกรนด์แชมป์ในประเทศไทยตัวล่าสุดเลยนะครับนะฮะ อย่างหล่อครับนะฮะสวัสดีครับเสี่ยแม็กครับนะเสี่ยแม็กลาภทวี สมบูรณ์ ฟาร์มนะครับนะฮะเจ้าของ ลามีนนะครับนะของดีราชบุรีใจรักครับพี่มันเสี่ยตีบอกนะครับนะ ไกลแค่ไหนนะครับแค่คิดก็ถึงแล้วนะครับ รอคือเจ้าของละนะพี่หนุ่มเมษาบอกนะครับนะเจ้าของนะพี่สำราญนะครับนะตอนนี้นะผู้จัดการฟาร์มตัวจริงเสียงจริงกลายเป็นหนุ่มเกาหลีแล้วครับนะฮะ
หนุ่มเกาหลี ไปเป็นหนุ่มเกาหลี
คุณนายบอกนะฮะ ว้ายตายแล้วต้องไปหาด่วนแล้วต้องมาเที่ยวสารคามแล้วค่ะว่างั้น
มามามา มา ไม่ได้แต่เชื่อเสียนะได้กินข้าวด้วย
ต้องให้เลี้ยงข้าวก่อนนะ มาครับสุดหล่อใช่ครับหล่อมากสวัสดีครับพี่ชายและคุณแม่นะครับนะเสี่ยแม็กทักทายเข้ามานะเจ้าของลามีนครับนะ
อยากได้อะไรมาเลย สวัสดีค่ะ ก็อยู่
ไปดูที่งานสามโก้ตัวจริงสวยมากครับพี่นะครับนะ
ใกล้ๆกันค่ะ
พี่มนตรีนะครับเอี่ยมมงคลนะครับนะ พี่มนตรีอิ่มมงคลบอกว่าที่งานสามโก้นี้นะฮะตัวจริงหล่อมากใช่แล้วครับนะตัวจริงหล่อมากครับตัวนี้นะครับลำตัวยาวนะประทัดหลังนี่ตรงเลยนะครับนะไม่ประทัดหลังนี่ตรงเลยนะครับนะตะหนอกสวยงามนะครับ นะลึงสวยนะไข่2ใบชัดเจนนะครับก็จะขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับนะเพราะว่าค่ำแล้วนะฮะผมเองก็จะต้องเดินทางกลับบ้านแล้ว <laughs> นะครับนะพา FC นะครับนะมาชมนะครับนะแกรนด์แชมป์ตัวล่าสุดนะของประเทศไทยสดๆร้อนๆที่สำราญฟาร์มมหาสารคามนะครับ นะฮะคุณแม่มีอะไรฝากถึง FC ห้างทองไหมครับสดๆร้อนๆ
ฝากติดตามห้างทองด้วยนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับนะคุณแม่พูดไม่ค่อยเก่งนะฮะ นะ โอเคนะครับนะฮะ ฝากติดตามนะครับสำหรับเจ้าห้างทองนะครับเจ้าห้างทองของสำราญฟาร์มนะครับนะฮะวันนี้ ผมเองและก็นะครับนะฮะผมเองและก็เจ้าห้างทองและก็คุณแม่ลำดวนลา FC ไปก่อนนะครับสวัสดีครับพบกันใหม่ครับ
สวัสดีค่ะ